เปิดบูธระบบรางผลักดันโลจิสติกไทยด้วยระบบรถไฟที่ทันสมัยค่ะ ที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยนะคะว่าระบบรางนั้นมีบทบาทต่อการคมนาคมขนส่งในประเทศไทยค่อนข้างน้อยเลยล่ะค่ะ แต่ว่ารัฐบาลชุดนี้นะคะเขาก็มุ่งเน้นการลงทุนระบบรางเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันให้ระบบรางนั้นเป็นระบบหลักในการเดินทางและการขนส่งของประเทศไทยในอนาคตด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติค่ะก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศนะคะ เป็นการส่งเสริมการจ้างงาน ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ที่สำคัญค่ะยังเป็นการช่วยลดต้นทุนด้านโลจิสติกด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็มีการพัฒนาทั้งระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนในเมืองค่ะ รถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงในส่วนของรถไฟความเร็วสูงนะคะ โดยรถไฟความเร็วสูงก็มีอยู่ 4 สายด้วยกันค่ะ อีสาน เหนือ ใต้ และตะวันออกนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็มีการเริ่มก่อสร้างไปแล้ว 2 สายด้วยกันค่ะ สายแรกนะคะคือสายอีสานค่ะ กรุงเทพหนองคายนะคะ หรือเรียกง่าย ๆ ว่ารถไฟความเร็วสูงไทยจีนนั่นเองค่ะ และอีกสายหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตะวันออกค่ะ หรือเรียกว่ารถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะคะ ดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภาค่ะ ซึ่งสายนี้นะคะก็จะวิ่งผ่าน 5 จังหวัดด้วยกันนะคะ มี 9 สถานีค่ะ ครอบคลุมระยะทางกว่า 220 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งนอกจากรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะคะ จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในการเชื่อมการเดินทางระบบรางกับระบบอากาศระหว่าง 3 สนามบิน เป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักใน EEC และเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกแล้วนะคะ รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินแบบไร้รอยต่อนี้ ก็จะมาพร้อมกับโครงสร้างการพัฒนาพื้นที่ตลอด 2 ข้างทางรถไฟ ให้กลายเป็นเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City นั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในเขต EEC นะคะ ก็คือที่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรี และระยองนะคะ และจากการคาดการณ์ของสกพอ ค่ะ ก็ระบุว่าผลตอบแทนที่ประเทศไทยจะได้รับจากการพัฒนาโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินแบบไร้รอยต่อมีดังนี้เลยค่ะ 1. เรื่องของการจ้างงานนะคะ ก็จะเกิดการส่งเสริมการจ้างงานในอุตสาหกรรมต่างๆ รวมถึงธุรกิจใหม่ๆนะคะ ในเมืองอัจฉริยะที่จะเกิดขึ้น รวมแล้วไม่น้อยกว่า 100,000 ตำแหน่งใน 5 ปีค่ะ 2. เรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ สนามบินอู่ตะเภาก็จะกลายเป็นสนามบินนานาชาติเชิงพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 ของประเทศไทยค่ะ โดยสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้นะคะ 15 ล้านคนใน 5 ปีแรก 30 ล้านคนใน 10 ปีแรก และ 60 ล้านคนใน 15 ปีค่ะ 3. เรื่องของความสะดวกค่ะบอกเลยว่าสะดวกรวดเร็วแบบไร้รอยต่อเลยนะคะ จะช่วยลดปัญหาในเรื่องของการตกเครื่องค่ะ ช่วยลดความแออัดของการจราจรนะคะ ลดอุบัติเหตุ ลดมลพิษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ